ย โอ้เติบนัด
มาเลย
ปลาน้ำเค็ม
ไอ้ม่งไม้วะ
ใช่เลยกัน
ไอ้ม่งไม้วะ
หน้ามงยังนี่เห็น
โอ้
ใบ
เห็นเป็นใบกับปลาใบเลยลูก
ไม่สิที่โอ้
โอ้ย เติบนัดไอ้จ้ะ
สี่กินลงสลิด สี่
โลมา
ลงมา เฮ้ยลงมาไม่กินเลยสลิดนั่น
ปลาว่าน
เอาวะกินเนี่ยไอ้นี่ดีวะลงมา
ปลาว่านปลาว่าน
เพราะว่า
ปลาว่านปลาว่าน
กินเป็นบ้างเลย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ยายก็ถ่ายอยู่
เราขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นแล้วนู่นนู่นนู่น ข้างหน้าเดี๋ยวข้างบนนู่นเดินอีกกันนี่นี่
เดี๋ยวมาขึ้นแคเรือเลยเนี่ย
ผมว่าหน้าปลาว่านมากกว่า
หินขั้นไปเลยเดี๋ยว
น่าเป็นว่านมากกว่า
ได้ช่วยเอว